คำถามสลากออมสินพิเศษ สอง ปีนะครับ ทั้งแบบใบสลากแบบแบบดิจิทัลที่ทางบ้านนะครับถามกันเข้ามา หัวข้อว่านะครับ ต้องซื้อนะการันตี หนึ่ง ล้านบาทถึงจะได้ แปดร้อย หรือถูก แปดร้อย ทุกเดือนใช่ไหมครับอ่าคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถามมานะครับ การันตีฝาก หนึ่ง ล้านนะครับ หนึ่ง ล้านถึงจะได้ แปดร้อย บาททุกเดือนใช่หรือไม่คำตอบคือใช่ครับ เพราะ หนึ่ง ล้านนะครับ เราซื้อ หนึ่ง ล้านแบบเรียงนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเรียงนะ ถ้าเราแบ่งซื้อ ห้าแสน ห้าแสน นะครับ รวมกันเป็น หนึ่ง ล้านนะครับ อาจจะมีโอกาสที่ บางงวดไม่ถูกก็ได้นะนะครับ แต่ถ้าซื้อ หนึ่ง ล้านนะครับ แบบเลขเรียง มันจะได้รับนะครับ หนึ่งหมื่น นะครับ หลักนะ หนึ่งหมื่น หน่วยนะครับ หนึ่งหมื่น มันจะครอบคลุมเลขท้าย สี่ ตัวหรือหลัก สี่ หลักนะครับ แบบครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะนั้นจะถูกรางวัลเลขท้าย สี่ ตัวอย่างแน่นอนนะครับ หนึ่ง รางวัล รางวัลละ แปดร้อย บาทนะครับ รับไปเลยนะ แปดร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ต่อเดือนนะ ซื้ออีก สอง ล้านนะครับ ก็รับไปนะ อีก แปดร้อย นะ เป็น เป็น หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ เอ้ย หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เป็น หนึ่งพันหกร้อย เห็นไหม เพราะว่ามันจะถูก สอง รอบนะ มันจะถูก สอง รอบนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อนะครับ ยิ่งซื้อนะครับ หลักล้านนะ เป็นต้นไปนะครับ หนึ่ง ล้าน สอง ล้าน สาม ล้าน ก็ยิ่งถูกเลขท้าย สี่ ตัวตามจำนวนนะครับ นะ ตาม ตามหมายเลข อันนี้คือการการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ถูกแน่นอน ส่วนหลักอื่นๆ หรือเลขอื่นๆ ไปลุ้นเอานะครับ เราคือจะถูกหรือไม่ถูกก็แล้วแต่ดวงละ ต้องไปลุ้นเอานะครับ นะ เพราะฉะนั้นใครนะครับ อยากที่จะถูกหรือการันตีว่าถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ซื้อล้านหนึ่งนะ และอ่าเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักสลากออมสินพิเศษเบื้องต้นกันนะครับ ก่อนจากกัน สลากออมสินพิเศษแบบใบสลากนะครับ เป็นงวดที่ สองร้อยห้าสิบเก้า นะครับ หน่วยละ หนึ่งร้อย บาท มีสิทธิ์ถูกรางวัลลุ้นรางวัลทุกๆเดือนตลอด ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ตลอด สอง ปีนั่นเอง โดยมูลค่ารางวัลสูงสุดคือ สามสิบ ล้านบาท และรางวัลอื่นๆ ดอกเบี้ยของบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนะครับ ฝากครบอายุได้รับเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีคู่โอนได้เลยนะครับ ส่วนสลากออมสินพิเศษดิจิทัล สอง ปีนะครับ งวดนี้จะเป็นงวด สองร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ หน่วยละ หนึ่งร้อย บาทเช่นเดียวกัน รายละเอียดเหมือนกันหมดเลย แค่ว่าดิจิทัลเนี่ยสามารถฝากผักฝากผ่านแอป ไมโม ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน ข้อจุดเด่นนะครับของสลากออมสินก็คือครบอายุได้เงินต้นคืนนะครับ แล้วก็สำหรับถ้า ใครเป็นดิจิทัลนะครับในแอป MyMo ก็จะมีสลากดิจิทัลรวมเอาไว้อยู่ในหน้าจอเดียวในแอป MyMo ทั้งหมดนะครับสามารถฝากถอนตรวจสอบรายละเอียดได้อยู่ในนั้นนะครับแล้วก็การฝากสลากข้อดีคือเงินต้นไม่หายนะครับแถมได้ลุ้นรางวัลนะถ้าเกิดคุณไม่ได้ถอนก่อนเนี่ยนะครับเงินต้นคุณนะครับยังอยู่เท่าเดิมแน่นอนแล้วก็ได้อัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับหลักเกณฑ์นะครับระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไปนะครับสำหรับงวดใหม่นะผู้มีสิทธิ์นะครับบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไปอายุสลาก สอง ปีสิทธิ์ถูกรางวัล ยี่สิบสี่ ครั้งด้วยกันนะครับหน่วยละ หนึ่งร้อย บาทอัตราดอกเบี้ยนะครับฝากครบ สอง ปีได้ดอกเบี้ย หนึ่ง บาทต่อหน่วยนะครับร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปีอัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝาก หนึ่ง ฝากไม่ครบ หก เดือนหากส่วนลด สอง บาทนะครับต่อหน่วย สอง ฝากไม่ครบ สอง ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นนะครับใครตั้งใจจะฝากก็ฝากให้ครบ สอง ปีนะครับวงเงินการรับฝากสำหรับแอป MyMo นั้นสามารถที่จะฝากได้ตามกำหนดวงเงินนะครับดังต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น ห้าหมื่น หนึ่งแสน ห้าแสน หรือสามารถระบุจำนวนเงินที่ฝากแต่ต้องหาร หนึ่งพัน นะครับตั้งแต่ หนึ่งพัน สูงสุดไม่เกิน สิบ ล้านบาทโดยระบุเฉพาะจำนวนที่หารด้วยพันลงตัว สาม วงเงินทำรายการสูงสุด สิบ ล้านบาทต่อวันนะครับวงเงินรวมกับการโอนเงินภายในบัญชี สี่ ธนาคารไม่ออกใบสลากให้แต่สามารถตรวจสอบรายการฝากได้ในบริการ Mobile Banking MyMo ห้า สามารถฝากเพิ่มในทะเบียนสลากเดิมได้โดยเป็นรายการฝากใหม่ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากโดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนการออกรางวัลนะครับออกรางวัลทุกวันที่หนึ่งของเดือนยกเว้นเดือนมกราคมและพฤษภาคมจะออกรางวัลวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมและ สอง พฤษภาคม สองห้า ของทุกปีนะครับหยุดจำหน่ายในวันที่ออกรางวัลนะครับการรับรางวัลโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับในวันถัดไปหลังวันออกรางวัล การรับเงินนะครับโอนเงิน รางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับในวันถัดไปหลังวันออกรางวัลเงื่อนไขหลักนะครับหากหนึ่งหากประสงค์ถอนสลากฉบับที่ถูกรางวัลก็ควรที่จะดำเนินการนะครับหลังวันที่ออกรางวัลแล้วเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับเงินรางวัล สอง ผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนสำหรับการโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเมื่อสลากครบอายุและเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากนะครับ สาม ต้องสมัครใช้บริการ My Mobile Banking นะครับหรือแอป MyMo สามารถทำรายการฝากถอนนะครับผ่านบริการ Mobile Banking MyMo ได้นะครับ สี่ ไม่รับฝากบัญชีร่วมหรือบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ ห้า ไม่สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์กู้เงินธนาคารออมสินหลักทรัพย์ประกันผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนของตำรวจนะครับอัยการ และประกันตัวในจำเลยในชั้นศาลหรือหลักประกันการออกหนังสือค้ำประกัน สลากครบอายุนะครับ โอนเงินสลากครบอายุเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับ เงินรางวัลนะครับ รางวัลที่หนึ่งจำนวน ครั้งที่ออกรางวัลคือหนึ่งครั้ง รางวัลละ สามสิบ ล้านบาท รางวัลที่สองจำนวนครั้งที่ออกรางวัลคือหนึ่งครั้งนะครับ รางวัลละหนึ่งล้านบาท รางวัลที่สามจำนวนครั้งที่ออกรางวัลห้าครั้ง รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท รางวัลที่สี่จำนวนครั้งที่ออกรางวัลสิบครั้ง รางวัลละ สามพัน บาท รางวัลที่ห้าจำนวนครั้งที่ออกรางวัลสิบห้าครั้ง รางวัลละ หนึ่งพัน บาท รางวัลเลขท้ายสี่ตัวจำนวนครั้งที่ออกรางวัลหนึ่งครั้ง รางวัลละ แปดร้อย บาท กำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่หนึ่งและรางวัลที่สองเท่านั้นนะครับระยะเวลาการฝากฝาก สอง ปีนะครับ ดอกเบี้ย หนึ่ง บาทต่อหน่วยนะครับ อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถอนคืนจะได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง บาทนะครับ การออกรางวัลธนาคารออมสินจะทำการออกรางวัลสลากออมสินพิเศษ สอง ปี ณ ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ทุกวันที่หนึ่งของเดือน โดยทำการถ่ายทอดนะครับ ผ่าน Facebook Live นะครับ หรือ เก้า เอ่อ Facebook Live เก้า เอ็ม ซี โอ ที นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีนั่นเองนะครับ